เราก็เดินมาถึงม้าลายแล้วทุกคนดูสิ โอ้โห ม้าลายสองตัว
ไปดูแรดใกล้ๆกันปะ
เอ้ยสามตัวนี่ว่า
รถรถ รถอันนี้ตัวรถ
นู่น ป้าเป็นลมไปละหนึ่งตัว
เป็นลม
หลับ
นิ่งนี่มันยังมีชีวิตอยู่
นิ่งเลยมันยังมีชีวิตอยู่ไหมนะ
อ๋อกระดิกหูแล้วอ๋อ
โอ้กระดิกหูกระดิกหู
ฉันยังมีชีวิตอยู่
โอเค
อ่ะเดี๋ยวพ่อไปเอารถมา
โอเคโอเค
อ่ะ อ่ะ มาให้แม่อุ้มมา ว้าว
สลบไปละหนึ่งตัวทุกคนดูดิร้อนจัด โอ้ยคือมันนอนข้างใน สวนสัตว์เขาเขียวจ้า
ไปดูแรดหรือเปล่า
ไปดูเออไป โอ้ยเย็นว่ะเข้ามาตรงนี้เย็นมาก เเลยดูสิทุกคน โอ้ สวนสัตว์เขาเขียว โชว์ตูด ตัวนั้นน่ะหลับ ดูโอ้โห สูงมากเลยนะ เดี๋ยว อืมอืม อืม อืมดูดิ คอยาวๆเนาะ ดูมันพับคอมันไว้ได้ อืม
ดูมันกินเลย
ดูเหรอ
อ๋อ
แม่
ไรกินแหน
ถ่ายรูปคนนี้หน่อย
เด็ดหูตก
Все урезки бедные,
ยืนขาเดียวก็ได้ฟ้าดูดิ
Они за красотой это
นะเห็นปะ
что ли?
ดูมันกิน
Да нет, ряска культурная.
เอาอีกเปล่าเอาน้ำเย็นอีกเปล่า
กินกันระวังตก
ตรงนี้
ระวังแก้วตกไง
โอ้
นี่ก็ฟลามิงโก้
มิงโก จะลินนู่นนู่นนู่นตัวอะไร
แรด
ตัวอะไร
แรดอะปะ
เออตรงนี้ไม่ร้อนน่ะ
แรดเออแรด แรดเออแรด
โอ้ตรงนี้ไม่ร้อน
เม็ดขาว
เขาเขียว
สีไม่เหมือนกันเลย
สวนสัตว์เขาเขียว
มันเป็นสีขาว จอดข้างบน นี่สิงโต
สวยวิวสวย
อืม อืม
ตรงนี้คือเสือนอนอยู่นะนะ โอ้โหโอ้โหตกใจหมดเลย
เขาบอกว่าต้องแอคท่าด้วย
เอ็กท่าเอ็กท่า เอ็กท่า สวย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 โอเคสวย
โหท่าสวยมาก
เอ็กท่าสวยมาก นอนหลับแล้ว
Aslana bakalım şuna. Aşağıda kaldı.
เออใช่แล้วแหละตอนที่เธอสระผมมาฟ้า พี่ อืม
ตรงนี้อากาศดี
อืม อืม เดี๋ยว
ระวัง ระวังตก
ดีแค่พูดอย่าไปจับลูกเขา
งง เขางงอ่ะ นี่หนูกลัวเขาคว่ำลงไปเขาปี
เนี่ยตอนเราอยู่
อันนี้เมียแคสปะ
ตัดลงอันนี้ตัวอะไรห้ามให้อาหาร
เป็นไอ้
Common marmoset
มาโมเสส
มาโมเสส
หมูเด้งนี่ดูกันใหญ่เลยดูดิ
หมูเด้งอดเลย
คนรอดูแต่หมูเด้งเนี่ย
หมดที่ฉันก็เหนื่อย
เออ
สวนสัตว์เขาเขียวเปิดแล้วนะ เปิดตรงไหนอยู่แต่ในกรง
ดูช้างดีกว่าช้างร้อง
คือคิตตี้
ดูนก นกนก นั่นนั่นนกร้อง ทางเข้า เอา เย็นเย็น
Can I take you one picture please? ร้อนร้อน ข้างบน
อู้นกนกนกเขียว
แถวเนี้ยนกเกาะเต็มเลย
นกจริงหรือนกปลอม
นกจริงดิ มันจะขี้ใส่
มันตัวแข็ง
นกหลับปะ
นกอะไรเนี่ย
นกจริงหรือนกปลอม
เธอตัวจริงหรือเปล่าเนี่ย
นกจริง
นกจริงหรือนก
ร้องให้ดูเลยนะ
นี่นกก็จริงนี่ก็นกจริง
บอกฉันตัวจริง
นกนก
เออทำไมเขาไม่กลัวคนน่ะ
อ่ะโอเคอุ้ม
มันคงแบบ
หนึ่งโจ
ไปไหนไม่ได้มันก็อยู่แค่นี้แหละ
นี่ไง
นี่ไงชลีน
อะไรนกลูก ไม่ติดได้
มาดูนกในกรง
นี่ได้นก
อื้อหือ
มีเหรอโอเค
เนี่ยนกเยอะแยะไปหมดเลยชลีน โอ้ โหนี่ชลีนนกยูงสวย ลำแพนไหม โอ้ยเดี๋ยวเขาเอาไอ้นั่นมาให้
มันไม่แผ่หาง ไม่แผ่โชว์หางสวย
อะไรคะ
นกยูงเล็กกันเนี่ย อันนี้นกยูงเล็กว่ะ
โอ้ นกสวยจังเลย
สวยไหม สวยไหม
ไม่กลัวคนเลย
ตัวอะไรเห็นมาหลายสิบตั้งแต่เกิดก็เห็นแล้ว
อืม โน่น โกเย็นว่ะเนาะตรงนี้เย็นเย็น นู่น
เจ็บไหม เอา
โอ้มันเดิน โอ้บอกขึ้นได้
จ๋า
โอ้มันเดินได้
เชลินจะเอาอะไรลูก
มันเกี่ยวมันเกี่ยว
เดินได้ข้างบนนะเห็นไหม
จ้ะจ้ะมันเกี่ยวชุด
เดินขึ้นขึ้นขึ้น ลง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 
เมื่อกี้มีนกอะไรบ้าง
โอ้โหต้นมะละกออะไรมันจะสูงขนาดนั้น
นกปอดนางนวลนกปอกเหลืองหัวจุก
โอ้ย
นกปอกแม่ทะ
นกหัวจุก
นกปอดหัวสีคำอะไรขมเม่า ลาว นกปอกสวน ไก่ฟ้าพญายอ ไก่ฟ้าหลัก
กล้วยป่านะเนี่ยกล้วยป่า
ไก่
ไปถ่ายน้ำตกปะ
สี
ไปดูน้ำตกโอ้น้ำตกน้ำตก ฟ้าเย็นมากเลยทุกคน เย็นเย็นเนี่ยนกน้อยนะ เย็นเย็นจ้าโอ้น้ำตกสวย น้ำตกสะพานนั้น สุดยอด
นั่นนก อยู่ตรงนี้เราก็เห็น
โอ้เย็นจังเลยอ่ะ
พ่อไปไหน
น้ำตก